ของแม่เหรอ
นี่วันนี้นะคะ เรามาหาคุณลุงที่สุพรรณ นี่ บางบัวทองร้านคุณลุงฝากร้านคุณลุงด้วย
แม่มันน่าใครรู้กันไหมอ่ะ
โอเคได้เลยจะถ่ายรูปกับแม่ค้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้คุณนั่งโควีที่นั่งโควีเหมือนกันอีกก็ใหญ่อีกก็เล็ก
หรอ
ก็ใหญ่ค่ะ ก็เล็กจะชูกับแม่แหละ ก็ใหญ่คือ
สามารถค้นหาชื่อร้านได้เลยค่ะ ร้านสามเมืองพิซซ่านะคะ ก็จะขึ้นให้เลยว่าที่อยู่จะเป็นตรงนี้ แล้วก็เราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ ปกติแล้วคุณลุงอะค่ะ ก็จะขายทั้งหน้าร้านแล้วก็ที่ตลาดลาดบัวหลวงด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามให้ด้วยนะคะ
ก็ยังเป็นสีแดง
มีคะ น้องมีทำอะไรอยู่คะ เล่นกับหมีเหรอ
หมีอ่ะ
ไหนหมีอยู่ไหน
ถ้าอยากกินไอศครีม
อ๋อน้องหมีอยากกินไอติมเหรอ
น้องหมีอยากกินไอติม
เหรอไม่อยากกินไอติมเหรอ อ้าม <laughs> เอาน้องหมีมากินไอติมเหรอคะ อืม
อยากกิน
อยากกินอะไร อ้ำ
ให้ทำมันน่ากินไอติมอ่ะกินไอติมให้หมดเลย น้องหมีจะกินไอติมให้หมด
เหรอหมีกินไอติมให้หมดเลยเหรอคะ อ้าม เอ้ย
พี่เนี่ย
เหรออยู่กับพี่เหรอ
ถ้าอยากให้น้องอยู่กับพี่
หนูอยากให้น้องหมีอยู่กับพี่เหรอ
คุณแม่ขาไปหาน้องที่
อ๋อ
ไหนคะ
น้องอยู่ตรงไหนคะ คุณแม่ขา
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหนคะ
อ้าวอยู่ตรงนี้
เหรอ
เดี๋ยวละ มีออเดอร์มาขั้น
นี่พิซซ่าของเราค่ะ แป้งนะคะ เขาก็จะทำสดใหม่ทุกวันเลย ดูสิชีสแน่น ๆ เลย
ร้านลุง
นี่คุณลุงกำลังอบพิซซ่าหน้าผักขมชีสอยู่ค่ะ ชีสแบบแน่นๆมากผักขมก็แน่นๆมากเลยน่ากินมากเลยค่ะ
คิด
อร่อยไหมบะหมี่อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย
มาบอกว่ายอมรับอ่ะ
เรารับจ้ะ
ยอมรับเลยเหรอ
ใช่ ใช่
แซ่บไหม
อ่ะ
แซ่บโอเคมากินอีกไหมมากินอีกไหม มากินอีกไหมคะ
แล้วชอบไหมบ้านเนี้ยชอบไหมที่มีตุ๊กตาเยอะๆชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาชอบมา
หมี่ชอบมาก
อุ้ย ไอ้นี่มันกรอบด้วย
ใช่ไหมแป้งเขาดีมาก
ให้มันกินดังกรอบกรอบกรอบเนี่ย
แป้งพิซซ่าไม่เหมือนที่ไหนเลย
ใช่แป้งเขาทำเองแป้งดีมาก
มันเป็นกรอบๆอ่ะ
เห็นไหม
แป้งกรอบๆเหรอ หมี่ชอบไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมมันกรอบก็เนี่ยมันกรอบ
เอาอีกไหมหมี่จะกินอีกไหมหมี่จะกินอีกไหม
มันเป็นกรอบๆอ่ะ
มันเป็นกรอบ
เห็นไหม
กำลังไอ้นี่ติชมอยู่
ๆอืม
ชอบมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ธรรมดามันกินแค่คำสองคำมันก็วางแล้ว
ใช่
อืม
แสดงว่าอร่อยจริง
ชมด้วยว่าไอ้เนี่ยมันกรอบ
อืม
ปกติกินไม่หมดชิ้นเนาะอันนี้กินจะหมดชิ้นละ
อืม โอ้จะหมดอันแล้วว่าหมี่โคตรเก่งเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้กินแล้วมีไอ้นี่ยืดด้วยนะ
อืมมีชีสยืดเลยใช่ไหม
เออแล้วก็อร่อยอีกต่างหาก
อืม โอ้ยจะหมดอันแล้วอ่ะโอ
จะหมดละ ชอบ้มากชอบมาก
ชีสเต็มเต็มเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะหมี่กินชีสเต็มเต็มเลยใช่ไหม
น้องบอกเอาคือชอบกินชีสชอบชีสเพิ่มเพิ่ม
อาจารย์น้ำให้
มันกรอบๆอ่ะ
โอ้มันกรอบๆเหรอคะ
มันกินร้อนๆอร่อย
อืม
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 อร่อยนะ
อร่อยนะชวนเพื่อนกินดิ มีใครกินกับหมี่ไหม
ชอบใจพูดว่ะ
อืม อืมอ่ะกินน้ำไหมอ่ะกินให้หมดปากก่อนแล้วค่อยกินน้ำโอเคไหมคะ
อย่าเพิ่งยุ่งบอกอย่าเพิ่งยุ่ง
อร่อยอร่อยอร่อย อืม
นี่มันสองหน้านะหน้าอย่างนี้อย่างนี้อย่างใช่ไหม
นะไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นกรอบๆอ่ะ
นี่นะสีอย่างนี้กับสีอย่างนี้
อืมมันกรอบๆเลย อืมชีสยืดๆเลยไหน อืม ชีสยืดๆเลย
โอ้ช่วยกินหน่อยช่วยกินยืดๆหน่อย
อู้ชีสยืดๆเลยอู้
กินหมดชิ้นแล้ว
<laughs> อืมหมดอันเลยอ่ะโคตรเก่งเลยอ่ะ
<laughs>
โอ้นี่อ่ะกินในชีสเย็นยืดๆเลย
กินหมดอันด้วย
อืม อืม อ่ะกินน้ำด้วยค่ะกินน้ำ
หมดเลย
กินน้ำด้วยอ่ะกินน้ำหน่อยกินน้ำก่อน อ่ะก่อนเออโหแสดงว่าอร่อย อร่อยไหมคะ
ยืดอ่ะ
โอ้ชีสยืดๆเลยใช่ไหม
อร่อยไหม
กดพ่อบอกพ่อสิอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
ให้พ่อดู
น่ารักน่ารัก
บ้านเขายิ่งสะอาดสะอ้าน แม่งขนาดเลี้ยงคนแก่แม่งยังสะอาด
เนอะ
ริบเลย บ้านเราไม่มีคนแก่แม่งก็ปกปกปก
โอ้ ชีสยืด
อร่อย
อร่อย ขอให้มีกินกันนะคะ เดี๋ยวมีมารีวิวไหมบอกเลย
ของข้าวเช้าไม่มีไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในเท้านะคะ เป็นเจ้าที่เรากินบ่อยมากเวลาที่เรามาที่สุพรรณนะคะ
มี กับข้าวก็มีเต็มเลย นี่ร้านเจ้าดัง
วิธีค้นหาร้านนะคะ แค่พิมพ์ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนายเท้านะคะ ก็จะขึ้นเลย ถ้าใครผ่านมานะคะ แนะนำเลยค่ะว่าร้านนี้อร่อยจริง เพราะว่าเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ ของที่ร้านจะทำเองนะคะ
ไหน น้องมีอยู่บ้านสวนที่สุพรรณใช่ไหมคะ บะหมี่คะเอ้า นี่ ไหนคุยวันนี้น้องบะหมี่มาบ้านสวนที่สุพรรณใช่ไหมคะ บ้านสวนคุณย่าใช่ไหม นี่น้องบะหมี่จะมาเก็บไข่เป็ดนะคะ แต่ตอนนี้ ดูพี่ลี่ใส่มะม่วงก่อน มะม่วงเต็มเลยใช่ไหมมี่ ขาไข่เป็ดค่ะ ใช่ปะ ใช่ไข่เป็ดมันแตกแล้ว
ป้าไปดูไข่เป็ดป่ะ
ป้าให้ เปียกพาไปดูไข่เป็ดไป
เราไปเก็บไข่เป็ดกัน
เออไปเก็บไข่เป็ดกันรอด้วยไข่ <laughs> ไปเข้าไปเก็บไข่เป็ดกัน โอ้มีลูกเจี๊ยบด้วย มีลูกเจี๊ยบด้วยนะ ฮะ มีไหม ใช่เป็ดเต็มเลย เห็นเป็ดไหม
มีไข่เป็ดที่หนูเก็บ
ไหน ยายจ๋าไปดูให้ก่อนนะว่ามีไข่เป็ดหรือเปล่า ไหน อุ้ยมีไข่เป็ดแล้วมา มีไข่เป็ดแล้วแล้วมาเก็บไข่เป็ดแล้ว
ค่อยๆลงนะลูกระวังลื่น มีลม
อึ๊บเดินช้าๆ นู่นไปเก็บไข่เป็ดกัน นี่อุ้ยไข่เป็ดเต็มเลย มาให้แม่ขามาแม่ขาถือให้มา
ให้แม่แล้ว
เก่งมากโอ้ ชอบไหม เอาให้ยายเอาให้ยายเอาให้ยาย
เอาให้แม่อีก
เอาไหมแม่เร็ว เบาๆเบาๆ เอาให้นามินถือให้นามินถือ
ฝั่งนู้นมีอีกลูก รู้จักนะระวังลื่น นี่ไงคู่กันเนี่ยมีคนมาทักหนูไง ว่า โอ๊ยสาวยูคาเดี๋ยวฟาดคอยงูนี้หนูเลย เอาเขาคู่เลยเขาคู่เลยแล้วเดี๋ยวรอดไป ไม่เขามาทักเราก็ไม่สบายใจใช่ปะ
ช่วยแม่มันต้องเก่ง ดีอ่ะดีดีเลย
ข้างล่างก็ปล่อยปลาไว้
เป็ดเต็มเลย น้องมะหมี่ชอบมาก มีขาชอบไหมคะ โอ้โหวิ่งมันเลยค่ะ ไม่เข้าไปนะ
โนโน มี
มี เดี๋ยวไก่จิกเอาลูก
แม่มันห่วงลูกมัน
แม่มันจิกเอาปลาไข่เป็ดไปเก็บไปลูกปลา ไข่เก็บไปเป็ดไม่ใช่ไข่เป็ดไปเก็บ
เดินเล่น
ไปขับรถเล่นกันเย้ ไป มันจะทำให้ก่อนนะแป๊บนึงนะ
ไป
อืม
ขับรถเล่นกัน
ไปขับรถเล่นกัน ได้ไหม
บ๊ายบาย
บายบาย
ว้าว
โอ้ <laughs> เฮ้ยสนุกไหม
ไม่นอน
ชอบ
ไหม ชอบเหรอ
เป็ดเต็มเลย ไม่เป็ดเต็มเลย
มีเป็ดเต็มเลย
ยังมือ
ยกมือไหม เอาไม่ได้โอเค ยกมือไม่ได้นะอันตรายนะ
มีเป็ด
มีเป็ดด้วยนะ
เป็ดเต็มเลย
โอเคมีเป็ดเต็มเลย
ไหน
เนี่ยไปแค่นี้แหละพอแล้ว
ไหนก็ไม่
เออไปไหนก็ไม่รู้
ไปขับรถเล่น
ไปขับรถเล่นกัน
ไปไหน
อ่ะแป๊บนึงนะคะ <laughs> มีชอบไหม ชอบไหมคะ บะหมี่ชอบไหมคะ หายายไหม หายายปะ เราไปเอาป้ามินกัน ของเล่นแล้ว
ไม่ลง
ไม่ต้องลงนั่งลง
ทำไมล่ะลูก
นั่งลง
ไหน
ก็
หัวยายเปียกไหม
ไปเก็บไข่อีกไหม ไปเก็บไข่ไหม เก็บไข่เป็ดไหม เอาแล้วเหรอขับรถเล่นเหรอ ไปไหมขับรถเล่นต่อไหม เอาปะ ไปปะ Let's go ไปโอ้ผิดข้าง
บ๊ายบาย
โอ้ ไป เก็บที่หมดเวลาสนุกแล้ว
เย้ถึงบ้านพอดี
ถึงบ้านพอดี
แม่น้ำมีปลาก็มีปลา